ที่เราทำอยู่นะครับก็มีรสนมนะครับซึ่งเป็น signature ของเราเลยนะหวานละมุนนะครับไม่หวานมากนะครับดูแลสุขภาพได้ด้วยแล้วก็มีเมนูเกี่ยวกับรสผลไม้สตรอเบอรี่นะครับส้มเสาวรส ชื่อพัฒเชษฐ์นะครับนามสกุลเภาสมบัตินะ แล้วก็ชื่อเล่นชื่อโกอ๋อยนะครับที่เขาเรียกกันในภูเก็ตเรียกโกอ๋อยทางร้านเรานะเป็นเปิดร้านเกี่ยวกับไอศครีม soft serve นะครับซึ่ง จุดนี้เนี่ยเราทำเพื่อตอบโจทย์นะครับนักท่องเที่ยวนะครับที่เดินทางมาท่องเที่ยวนะครับเยี่ยมชม ภูเก็ตของเรา ที่ร้านนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับที่บอกจอบโจทย์นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็คือเป็นชาวต่างชาตินะครับเน้นชาวจีนทำไงก็ให้มันมีจุดเด่นเนาะเราก็คิดขึ้นมาว่าสีนี้แหละนะครับเป็นสีที่ทำให้สะดุดตานะครับกับนักท่องเที่ยวที่ผ่านมาแล้วก็เหมาะสำหรับวัยรุ่นเด็กๆนะครับที่ชอบไอศครีมก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งนะครับแล้วก็เราก็มีโลโก้น่ารักน่ารักนะเป็นมังกรนะครับก็เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าสัตว์ชนิดนี้เนี่ยเป็นสัตว์ที่ความโชคดีนะครับมังกรก็คือเป็นสิ่งที่คนนับถือเยอะมากมายนะครับก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ร้านเราเนี่ยเอาตัวมังกรน่ารักน่ารักนี้ขึ้นมา ไอศครีมของเรานะครับเป็นเรียก soft serve นะมีเป็นโคนนะครับแล้วก็มีแบบถ้วยด้วยท็อปปิ้งตัวนี้นะครับเราก็มีไอเดียที่จะทำนะครับทำให้มันดูแล้วเนี่ยสวยน่ารักและน่ารับประทานนี่อนาคตอนาคต Marklicious เรานี่นะครับร้านตรงนี้เนี่ยนะครับอยู่ในบริเวณชุมชนเมืองเก่าจุดเด่นของเราก็คือว่าอยู่ในปั๊มน้ำมันครับซึ่งเป็นปั๊มเชลนะครับแล้วก็อยู่ในตึกชิโนเป็นตึกที่ทางภูเก็ตของเรานี่คือเป็นที่นิยมนะตรงนี้เนี่ยจุดนี้เนี่ยเราก็สามารถจะเดินทะลุไปที่เมืองเก่าได้นะครับเพียง เก้าสิบ เมตร สามารถซื้อไอศครีมเรานะครับนะแล้วก็เดินไปชมสถาปัตยกรรมอันสวยงามของจังหวัดภูเก็ตได้เป็นโครงการของดีโบวอล์กเวย์ด้วยครับ เมนูที่เราทำอยู่นะครับก็มีรสนมนะครับซึ่งเป็น signature ของเราเลยนะหวานละมุนนะครับไม่หวานมากนะครับดูแลสุขภาพได้ด้วยแล้วก็มีเมนูเกี่ยวกับรสผลไม้สตรอเบอรี่นะครับส้มเสาวรส packaging ที่ทางร้านเราใช้นะครับมีสัญลักษณ์นะครับเกี่ยวกับคล้ายๆกับเป็นรูปบาติกนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเมืองเก่าเราด้วยแล้วก็สีสันนะครับที่สะดุดตานะครับแล้วก็สวยงามแล้วก็อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเราใช้ผลิตภัณฑ์แบบกระดาษ food grade สามารถที่จะสัมผัสอาหารนะครับโดยที่ไม่เป็นอันตราย ทางร้านเรานะครับก็มีนโยบายเกี่ยวกับรักสิ่งแวดล้อมนะครับเลยก็ใช้ผลิตภัณฑ์นะครับที่เกี่ยวกับกระดาษนะฟู้ดเกตนะครับก็คือว่าเป็นกระดาษที่ สามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาตินะครับแล้วก็สามารถที่จะสัมผัสอาหารได้อย่างปลอดภัยนะครับแล้วก็ทางภูเก็ตเรานะครับก็เป็นเมืองท่องเที่ยวเนาะเราก็จะช่วยนะครับอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของจังหวัดภูเก็ตนะครับรู้สึกว่าไม่ว่าขยะอะไรต่างๆมากมายตอนนี้เนี่ยนะครับมันกับล้นภูเก็ตแล้วแหละเราก็เลยเน้นนะครับที่จะใช้ผลิตภัณฑ์นะครับนะที่เกี่ยวกับกระดาษเนี่ยมาช่วยเป็นแรงหนึ่งนะครับนะเป็นแรงหนึ่งเป็นเฟืองตัวเล็กๆตัวหนึ่งนะครับที่จะช่วยนะครับที่จะอนุรักษ์นะครับสิ่งแวดล้อมของจังหวัดภูเก็ต บอกแต่ตอนแรกนะว่าเราเองก็จะเป็นร้านที่ จะช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับเราก็เลยใช้นะครับผลิตภัณฑ์จากร้าน Dezpax Phuket นะครับซึ่งเป็นร้านที่อนุรักษ์ โลกอยู่แล้วนะครับเราก็มาสัมผัสและพูดคุยกันนะครับทางร้าน Dezpax เรา ภูเก็ตเนี่ยก็มีผลิตภัณฑ์ที่ตรงโจทย์นะครับที่เราต้องการนะครับ ทางร้านบรรจุภัณฑ์คือ Dezpax Phuket เราเนี่ยนะครับในการสื่อสารติดต่อเนี่ยเป็นกันเองนะครับแล้วก็เรา ร้องขอให้ออกแบบเปลี่ยนรูปลักษณ์สีอะไรต่างๆมากมายเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยประทับใจนะครับก็เป็นสิ่งที่ติดต่อสะดวกแล้วก็ทำให้เราเนี่ยตามตรงกับความต้องการทางร้านเรานะครับแล้วก็เลยประทับใจในทางร้านอยากเชิญชวนนะครับร้านที่ ต้องการนะครับบรรจุภัณฑ์นะครับที่อนุรักษ์โลกหรืออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับก็ ขอเชิญนะครับนะที่ร้าน Dezpax Phuket เราได้เลยครับ ยืนยันยืนยัน <laughs> ขอเชิญนะครับ นักท่องเที่ยวนะที่มาเยี่ยมชม มาเที่ยวภูเก็ตนะครับ ก็มาแวะชิมนะครับไอติมนะครับ soft serve นะครับรสนมนะครับซึ่งเป็น รสที่เป็น signature นะทางร้านเราเลยนะครับซึ่งร้านของเราเนี่ยเป็นรูปลักษณ์ที่สีสันที่สะดุดตา สีชมพูนะครับสวยงามชื่อว่า Marklicious แวะเข้ามาเลยนะครับอยู่ใจกลางเมืองเลยตอนนี้นะครับอยู่ในปั๊มน้ำมันนะปั๊มเชลนะครับแล้วก็อยู่ในชุมชนเขาเรียกว่าดีบุกวอล์กเวย์นะขอเชิญนะครับขอเชิญครับผมสวัสดีครับ Come back and chill again.
Come back and chill again.